ท่านเป็นมนุษย์เป็นปุถุชนเหมือนเรานะครับเป็นพ่อค้าขายน้ำอ้อยก็เลยมีความเชื่อว่าการไหว้ท้าวเวสสุวรรณในปัจจุบันนี้ใครอยากได้โชคลาภ
เรื่องเงินเรื่องทอง
แก้วแหวนเงินใช่ต้องมาขอกับองค์ท้าวเวสสุวรรณ
เนี่ยสามสามหก
เอาสามสามหกมาเลยครับ มีกี่ใบ
ใบเดียวมีไหมพี่
สามสามหกมีใบเดียว
มีสามสามหกนะ
สามสามเก้าด้วยก็ได้นะครับ
สามสามเก้ามี
สามสามเก้า สามสามหก
เก้าเก้าสามได้ไหมด้วยไหม
เก้าเก้าสามได้ด้วย
ค่ะ
ถ้างวดถ้ารางวัลที่หนึ่งที่เนี้ยเกิดขึ้นที่เนี้ยเดี๋ยวงวดหน้ามาเหมาทุกแผงเลย
ของทุกแผงอ้าว
คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาคำพูดหรือการกระทำที่ไม่สุภาพ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำชี้แนะ ถือว่าเตือนแล้วนะ อย่ามาดราม่าที่หลังนะจ๊ะสวัสดีครับทุกคน วันนี้ทางเรามาดีครับ มาดีมามู ทุกอย่างต้องสำรวม สำรวมจิต สำรวมกายให้ดี วันนี้เป็นหนึ่งวันแห่งวันมูเตรูเลยครับ มูเตรู ไม่ได้เนาะ ไม่ได้เนาะ ในวัด วันนี้ผมอยู่ที่วัดบางชัน เพราะเขาบอกว่าที่วัดนี้เนี่ยมีท้าวเวสสุวรรณที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้คนเข้ามากราบไหว้ และเขาบอกว่าปีนี้เนี่ยนะครับ เป็นปีแห่งท้าวเวสสุวรรณเลย แต่ก่อนอื่นนะฮะที่เราจะคุยกันลึกๆนะครับ ว่ามันเป็นมายังไงที่ผมถึงมาที่วัดนี้และวัดอยู่ตรงไหน ตอนนี้นะครับ เราย้ายโลไหม หน้าไหม้หมดแล้วครับผมตอนนี้ ร้อนมาก เยี่ยมมาล่มๆ นี่ข้างหลังผมเป็นท้าวเวสสุวรรณนะ เดี๋ยวเรามาคุยกันตรงนี้ คือวัดนี้ยิ่งใหญ่มาก แล้วผมก็ไม่คิดว่าจะมีคนเข้ามากราบไหว้เยอะขนาดนี้ เขาบอกว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยช่วยเรื่องของการปกปักรักษาสิ่งไม่ดี ให้ออกไปจากตัวเรา และก็เรื่องการเงินเรื่องการงานต่างๆ ซึ่งมันเหมาะมากกับยุคนี้ คือเราพึ่งพาอะไรไม่ได้แล้ว จะพึ่งพารัฐพึ่งพาลุงเนี่ยมันไม่ได้
ใครจะว่าผมผมเป็นนายกรัฐมนตรีแบบนี้ ผมจะเป็นแบบนี้
เราก็ต้องมาพึ่งพาเรื่องเงินกับท้าวเวสสุวรรณแล้วครับ เพราะว่าเวลาเราทำงานทำการเราได้เก็บเงินอยู่หาเงินคล่องตัว เศรษฐกิจตอนนี้ให้มันย้อนสอนกันไปเลยนะครับผม ในส่วนของเรื่องสิ่งไม่ดีเนี่ย ผมก็พยายามอยากจะกราบไหว้และนึกถึง เนี่ยจนมาตรงวัดเนี้ยก็ยังตามกันมา เราได้เนื้อแล้วเดี๋ยวเราไปถามที่มาที่ไปของท้าวเวสสุวรรณองค์ข้างหลังผมนี้ดีกว่าว่าทำไมคนถึงมาไหว้เยอะแล้วท่านเป็นเขาบอกว่าจริงๆแล้วท้าวเวสสุวรรณมีสองหน้า มีหน้ายักษ์กับมีหน้าอะไรนะ มีหน้ายักษ์กับมีหน้าเทพ เดี๋ยวเรามาถามเดี๋ยวเพราะอันนี้ที่ผมเห็นเนี่ยเป็นหน้ายักษ์ เดี๋ยวมาถามว่าหน้ายักษ์ช่วยเรื่องอะไรหน้าเทพช่วยเรื่องอะไรอะไรอย่างงี้ดีกว่าเดี๋ยวไปถามข้างในไป เรามาถึงเราก็ต้องมาถามผู้รู้กูรูว่าวิธีการไหว้ต้องใช้อะไรบ้างผมทราบข่าวมาว่าที่นี่ คุณมดดำพี่มดดำสายมูเนี่ยเขาก็มากราบไหว้เดี๋ยวเรามาถามดีกว่าว่าเวลาพี่มดดำมากราบไหว้เนี่ยเขาใช้อะไรไหว้บ้างแล้วเขามีวิธีอะไรยังไงเดี๋ยวลองถามพี่ข้างหลังนี้เขาชื่อพี่เอ็ม พี่เอ็มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เอ็มพี่วันนี้ผมตั้งใจจะมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณเลยแต่เนี้ยผมไม่มีความรู้เลยนะผมถามพี่เอ็มเลยว่า
ครับ
วิธีการไหว้เนี่ยไหว้ยังไง
ขั้นตอนนะนะใช่ไหม
ใช่เห็นพี่มดดำเคยมา
อ่ามามาเยอะครับหลายอ่าหลายท่านนะครับทั้งศิลปินดาราทั้งมาในการส่วนตัวด้วย
อ่า
แล้วก็มาในการทำคอนเทนต์ต่างๆนะครับ
ครับ อ๋อ
อ่าขั้นตอนของแต่ละที่มันอาจจะแตกต่างกันไปนะครับ
ครับ
ผมบอกตามนี้อ่าแต่ที่วัดบางชันนะครับที่นี่ อ่าเมื่อเรามาถึงอันดับแรกเราก็มาเลือกบูชาของไหว้
ครับ
นะครับ ของทางวัดเนี่ยมีจัดไว้ให้เลือก ก็จะมีตั้งแต่ตามกำลังศรัทธานะครับหรือว่าจะบูชาเป็นชุดกันเนี่ยอันนี้แล้วแต่เรา
ครับ โอเค
ตามกำลังของเราอะนะฮะเราก็เลย
พี่มดดำเขาจัดเซตไหน
ก็อย่างนี้
เซตนี้เลยนะ
นี่เลยชุดใหญ่ไฟกระพริบ
เออชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย
นี่นะไฟกระพริบ หลักๆที่จะได้นะครับที่จะมีไปก็คือธูปนะครับ
ครับ
เราใช้ธูปนี้ชุดใหญ่ต้องใช้ธูปนี้
ครับ
ธูปนี้จะอยู่หกชั่วโมง
ครับ
แรงอธิษฐานเราจะได้ไปถึงนั่น
ครับ
นะครับ เพราะว่ามันก็เหมือนเหมือนไปกับกับธูปนะครับ
ครับ
สองคือเทียน
อะไรนะ
<laughs> อยู่รอธูปหมด
เราจ้าง
หกชั่วโมงเอง
เราจ้างคนรอแทน
<laughs> ไม่ไม่ไม่ อ่า แล้วก็สองคือเทียน
ครับ
นะครับกับสองของคู่นี้ อันนี้คือหลักๆที่เราจะได้
ครับ
นะครับสามก็คือน้ำแดงนะครับ แล้วก็พานกุหลาบ
อืม ครับ
นะครับ สิ่งสำคัญ ของวัดบางชันคือผ้าสี
ครับ
เมื่อเราไหว้อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องนำผ้าสีเนี่ยไปอธิษฐานและผูก ไว้ที่องค์ท่าน
โอเค
เป็นการมัดคำอธิษฐานของเราไว้ เราอธิษฐานเสร็จเรียบร้อยเราขอขอพรท่านเรียบร้อยเอาไปมัดไว้ให้ท่านรับรู้นะครับ
อ่า ครับ
อันนี้คือน้ำมันตะเกียง
ครับ
นะครับ
ที่
ส่วนอีกอันหนึ่งส่วนสำหรับใครที่จะเสี่ยงโชค
อีก
นี่
นี่แฟนรายการผมรอเชื่อผมแฟนเพื่อไหมแฟนรายการผมรอสิ่งนี้
นะครับ นี่คือธูปเสี่ยงโชคนะครับ ก็ทุกคนเจอกัน
แล้วมีคนมาจุดเนี้ยคนถูกบ่อยไหม
คนถูกบ่อยไหมถ้าเอาผมใช้คำนี้ว่าถ้าเกิดไม่แน่จริงคนไม่เยอะขนาดนี้
ก็เห็นเห็นอยู่คุณถามอะไรออกมาเนี่ย
อ่า
ก็เห็นเห็นกันอยู่หลักฐานก็ทนโทษ
ถ้าเกิดไม่ไม่แน่จริงก็ไม่หลั่งไหลกันมาขนาดนี้นะครับ
อ่าอ่า
อ่าโดยบารมีขององค์ท้าวเวสของวัดบางชัน
ได้เลยครับ
ขั้นตอนแรกนะครับเมื่อเราบูชาเป็นชุดอย่างนี้ไปปุ๊บนำน้ำแดงนะครับเปิดใส่หลอดวางบนโต๊ะด้านหน้าโต๊ะสแตนเลสนะครับเวลาเราไหว้มันจะได้ไม่หก
เอางี้ป่ะพี่เอ็มตอนนี้ผมรู้แล้วผมใช้อะไรไหว้ พี่นำผมไปได้ไหม
เดี๋ยวไปด้วยกัน
พี่นำผมไปได้ไหมแล้วพี่อธิบายทีละจุดทีละจุดเนี่ยเพราะแฟนๆผมรออันนี้อันเดียวเลยนะ
โอเค อ่าได้ครับเดี๋ยวไป
แฟนๆผมมาผมรู้เลยผมรู้ทรงเลยเนี่ยเตรียมกระดาษจดแล้ว
<laughs> อ่า สามตัวสามตัวที่จะให้นะสามตัวในนี้จะมีสามตัวเลข
อ่า ครับ ตรงๆนะขอตรงๆพี่เอ็มนะ
เดี๋ยวไปละอ๋ออันนี้แล้วแต่ดวงคน
ถ้าถ้าถ้าผมถ้าผมมาปุ๊บสามตัวนี่ผมไม่ลืมพี่เลยนะพี่เอ็มจริงๆ
<laughs> ได้ครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้า
อ่ะนี่คือขั้นตอนแล้วก็วิธีนะจำและนำไปใช้นะเผื่อใครมานะทุกคนนะอย่ารอดูแต่เลขนะไม่เอานะเออ ต่อไปเราก็จะจุดธูปเทียนเมื่อกี้เราเอาน้ำแดงไปถวายแล้วก็เอาพานไปถวายเรียบร้อย
เดี๋ยวเราไปอธิษฐานและก็มัดคำอธิษฐานเราไว้ด้วยผ้าสีนะครับเดี๋ยวเชิญด้านหน้าเลย
อ๋ออธิษฐานอีกทีแล้วก็มัด
อ่า
ครับ
และสิ่งสำคัญที่มาวัดบางชันขาดเสียไม่ได้นะครับคนที่มาเดี๋ยวเชิญด้านบน กระเป๋าสตางค์ โทรศัพท์มือถือ
ครับ
มีไหม
มีครับ
อ่า อ่ามีแอปพลิเคชันอยู่แล้วอ่ากับกระเป๋าสตางค์ก็ได้
ครับ ครับ
นะครับ มาวัดบางชันต้องมาปฏิบัติกัน
ครับ
การนำกระเป๋าสตางค์นะครับมาวนรอบกระบองขององค์ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่
ครับ
นะครับ วนตามเข็มนาฬิกา จำนวนเก้ารอบเพื่อเป็นการขอเงินขอทองจากท่านเพราะว่าท่านเป็นเทวดานะครับผู้บันดาลโชคลาภนะครับก็วนได้เลยองค์ใหญ่ด้านบนนะครับ
ครับ ครับแล้วโทรศัพท์อะครับ
อ่าโทรศัพท์ถ้าเกิดบางคนเขาเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้พกกระเป๋าสตางค์ใช่
เหมือนกัน โอน โอเคก็ไปพร้อมกันนี้ได้เลยเนาะ
อ่าได้ได้ครับตามเข็มนาฬิกาก็คือวนไปหาซ้ายมือเรามาขวามือเรานะครับก็ตั้งจิตอธิษฐานดีๆ
ให้กระเป๋า ขอให้ขอให้บริวาร เงินการงานติดต่อเข้ามาอยากจะได้เงินได้งานติดต่อเข้ามาเงินเงินการติดต่อเข้ามาเป็นของเงินแก้วเงินทอง ขอให้ได้ขอให้เงินขอให้ทองขอให้เงินเข้า เงินขอ โอ้ยปังปังปัง
แล้วก็ถึงเวลา
ครับ
<laughs> เราไปจุดอันนี้ข้างในกัน
นะ
จะได้
และก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอย ทัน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 เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า เลขที่ออกคือเลขอะไร ก็คือว่างวดนี้มาแน่ สามตัวตรงๆมาแน่ๆ บอกเลยนะเดี๋ยวเราเอาตรงนี้สามตัวแล้วเดี๋ยวเราไปเอา ซี เอ็ม ซี อีกสักสองตัวเป็นห้าแล้ว เดี๋ยวขอพี่เอ็มอีกสักตัวเป็นหกถูกรางวัลที่หนึ่งพอดี เชี่ย ที่เหลือก็รอ ปักแล้วก็ต้องรอ ตามมา ลุ้นเลยว่ะ เราไปเสี่ยงเซียมซีกันก่อนไหม ไปเสี่ยงเซียมซีกันไปครับ ใช่
เลขอะไร
อ้าวเลขเก้าหรือเลขหก
ตั้งดิตั้งตั้ง
เลขเก้าเนาะ อุ้ย แต่อันเนี้ยหล่นที่หลังหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเก้าอันนี้ไปเล่นเรานะแต่ผมเอาเก้าอย่างเดียว แล้วแต่นะนี้เก้านะ เก้ามาอ่านเก้ากัน ท่านว่าเวลานี้ลาภจะมีมาไหมมีมาไหมนี่มีไม่มี ที่คิดไว้จะสมอารมณ์เอ่ย ก็คือว่าโดยรวมแล้วอะทุกอย่างที่ขออะคือจะได้แหละ แต่ว่าต้องสวดมนต์บูชาแบบเยอะๆถึงจะได้มา แต่ได้แน่ถ้าเราสวดมนต์ปฏิบัติบ่อยๆ ประมาณนี้ ระหว่างรอเลขที่ประจุดอยู่พี่
ครับผม
อันนี้ผมถามประวัติท้าวเวสสุวรรณหน่อย ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นเทพหรือเป็นพระพระหรือเป็นอะไรพี่
ครับ ประวัติขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็จะผูกต่อเนื่องกับพระพุทธศาสนา
ครับ ครับ
นะครับ ประวัติในพระไตรปิฎกเลยกล่าวถึงเลยครับกล่าวถึงองค์ท้าวเวสสุวรรณค่อนข้างชัดเจนท่านเป็นมนุษย์เป็นปุถุชนเหมือนเรานะครับเป็นพ่อค้าขายน้ำอ้อยนะครับทำบุญสั่งสมบุญมาหลายกี่ภพชาติไม่รู้
อืม
เมื่อหมดอายุไขของการเป็นมนุษย์ก็ได้ไปจุติเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์นะครับท่านเนี่ยได้ขึ้นไปจุติบนสวรรค์ชั้นที่หนึ่งเรียกว่าชั้นจตุมหาราชิกา
อ่า อ่า ครับ
นะครับแล้วก็ได้รับพร จากพระพรหมนะครับให้เป็นผู้ดูแลทรัพย์สมบัติ
อืม
ของมนุษย์โลก
ครับ
บนโลกมนุษย์ไม่รู้ว่าสมบัติมีเท่าไหร่ท่านจะต้องเป็นคนคอยดูแลไว้เป็นคนคอยปกปักรักษาไว้นะครับก็เลยมีความเชื่อว่าการไหว้ท้าวเวสสุวรรณในปัจจุบันนี้ใครอยากได้โชคลาภ
อืม เรื่องเงินเรื่องทอง
แก้วแหวนเงินชายต้องมาขอกับองค์ท้าวเวสสุวรรณ
ครับพี่
นะครับเหมือนเทพเจ้าชัยชิงเอียะนะครับของของคนจีนเลยเคยมีความเกี่ยวเนื่องเลยเพราะว่าเทพเจ้าชัยชิงเอียะก็เป็นเทพเจ้าการเงิน
อ่า ครับ
นะครับใครอยากจะได้เงินได้ทอง ต้องมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณในปัจจุบันนี้ท่านก็เลยเป็นเทวดานะครับ มีพรรคพวกอยู่ด้วยกันทั้งอีกสามองค์นะครับอยู่ใกล้ไกลเป็นโลกเป็นโลกมนุษย์แล้วก็เป็นสวรรค์ชั้นนี้เลยสวรรค์ชั้นที่หนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ท่านก็เลยมีความใกล้ชิดกับมนุษย์
อ๋อเขาจะช่วยแบบมนุษย์ง่ายเพราะต้องดูทรัพย์สินเงินทองของโลกมนุษย์ทีนี้ถามหน่อยพี่บางที่เขามีแบบไม่ใช่หน้ายักษ์
นะครับ ใช่ ใช่ อ่าเป็นหน้าเทวดา
ครับอันนั้นคือต่างกันยังไงพี่
อ่า อ่าถามว่าต่างกันไหมไม่ไม่ต่างก็คือเป็นเป็นเป็นในนามขององค์ท้าวเวสสุวรรณแต่อยู่คนละปางนะครับอย่างที่เราเห็นทางขวามือเราเนี่ยนะครับที่เป็นหน้าเทพบุตรเขาเรียกหน้าเทพบุตร
อ๋อ ครับ
ท่านน่ะเป็นเทวดาเทวดาเราต้องรูปงาม
ครับ อ๋อแต่อันนี้ก็อาจจะเป็นช่วงแปลงกายที่ต้องมาปกปักรักษาลง่มาดูแล่ต่างๆก็เลยต้องมีความเป็นยักษ์
ลงมาใช ใช ใช่มนุษย์เลยยึดติดว่า รูปลักษณ์ขององค์ท้าวเวสคือหน้ายักษ์ดูหน้าเกรงขาม ใครอยากจะมีบารมีมีอำนาจ ต้องมีท้าวเวสหนุนเพราะว่าด้วยด้วยด้วยหน้าตารูปลักษณ์ของท่านนะนะฮะ
ต้อง อืม
ได้สองได้สองอย่างแล้วอำนาจบารมี
ครับ
เงินทอง
ครับ
ปกปักรักษาสิ่งไม่ดีสิ่งอัปมงคล
ครับ
โอ้โหครอบเลยนะใครบูชาองค์ท้าวเวสค่อนข้างครอบ
ครับ
ได้ทุกด้านเลยนะครับ
อืม
ก็เป็นการศึกษาประวัติท่านเพิ่มเติมแล้วด้วยในยุคนี้ การสืบสืบค้นประวัติท่านค่อนข้างง่าย
ครับ
ก็ไปเลยเป็นที่แพร่หลายแล้วก็เป็นที่นิยมของ
คนก็เลยเยอะอย่างที่เห็นทุกวันนี้
ใช่แล้วก็ของทางวัดยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วย
โอ
ยิ่ง้มืด
สบายเลย
ยิ่งมืดยิ่งเยอะ
นะ
ยิ่งมืดยิ่งแน่นเต็มไปหมดนะค้รับก็มากันได้ตลอด
โอ แล้วมีคนมาขออะไรที่แบบได้แบบยิ่งใหญ่ที่เขาต้องมาแบบมีแบบ
เอ่อมันก็มีหลากหลายนะครับทั้งถูกหวยรวยเบอร์นะครับขายที่ดงที่ดินสำเร็จหรือว่ายอดขายปังๆนะฮะบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่ทำธุรกิจ
อ๋อ อืม
ก็ด้วยทางวัดบางชันเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างขึ้นชื่อเลยเรื่องโชคลาภ
ครับ
กับเรื่องการงานใครจะขอสองสิ่งเนี่ยต้องดิ่งมาที่นี่
ก็ดูดิ เอาเอาวัดกันง่ายๆนะหนึ่งคนเยอะสองวัดสวยงามร่มรื่นนั่นหมายความว่ามีคนมาขอแล้วได้แล้วก็มาแบบสักการะเออมาต่อยอดทำให้ทุกอย่างมันสวยงามไปหมดอันนี้แสดงว่า
ฮะ มาต่อยอดมาต่อยอดครับ ต้องเป็นบารมีต้องเป็นบารมีครับครับ
จริง เป็นบารมีของท่านจริงๆของจริงเอาล่ะขอบคุณพี่เอ็มมากแต่ตอนนี้เลขผมมา
นะครับ เลข <laughs> ได้ครับ
พี่เอ็มเดี๋ยวเราเราดูแล้วเราไม่ต้องพูดนะให้คนดูเห็นเอา
อ่าได้
แล้วพี่เอ็มก็เก็บไปนะเพื่อถูกด้วยกัน
อ๋อ โอเค
แรกๆกับตั้มเลยตั้มสอง
ลุ้นลุ้นตัวสุดท้ายครับ
เหมือนจะเป็นเลขหกว่ะ ตอนนี้สามแล้วสาม หุยเลขเกี่ยวกับปีเกิดผมหมดเลย หนึ่งเก้าเก้าสาม หนึ่งเก้าเก้าสาม สามหกถ้าเป็นหกนี่ก็คือว่าปีเกิดผมอีกนะปีไทยสามหก ปีฝรั่งหนึ่งเก้าเก้าสาม
เอาแล้ว
เฮ้ย สามหกจริงด้วย
ปีเกิดพอดี ไปดูลอตเตอรี่ก่อนของน้อง
ได้เลยครับพี่ไปพี่ยังไงพี่ก็เหลือไว้ให้ผมสักใบสองใบนะ
น้องให้โชคพี่
ครับ
โอเคสามสามหก
ครับ
สามสามหกคือเลขของน้อง
ครับ
เยี่ยมเลย
แต่ว่าพี่เหลือไว้ให้ผมสักสองใบนะ
ได้ครับแบ่งกันคนละครึ่ง
ครับ ขอบคุณมากครับครับ แล้วเราก็ถ่ายอยู่ไงพี่ก็ไปดึงก่อนเนี่ยเราไม่มีเลขทำไง
นี่ไปเลย ไปฝั่งนี้เลยไป
มอบเป็นที่ระลึกนะครับที่โอ
อุ้ยขอบคุณครับพี่เอ็ม
ได้
โอ
โอกาสมาเยือนวัดบาง้ชันเป็นผ้ายันนะครับก็
ครับ เดี๋ยวเราหันโชว์โชว์คนหน่อยครับอืม อุ้ย
นะครับก็นำไปติดบ้านเรือนติดที่อยู่อาศัยแล้วก็อันนี้เป็นวัตถุมงคลที่ระลึกนะครับ
ขอบคุณครับ
นำไปปกปักรักษาคุ้มครอง ดูแลดวงชะตาเรานะครับให้เราเฮงๆนะครับทีนี้
ขอบคุณครับ โอ้ ครับ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ได้ครับผมครับ
วิดีคุ้มแล้วมาวันนี้คุ้มแล้ว คุ้มแล้วพี่เอ็มจัดให้หนักมาก ดีใจอ่ะ มีพวกแบบ เอ่อเก้าเก้าสาม สามสามหกอะไรอย่างเงี้ยมีไหมฮะ
เนี่ยสามสามหก
เอาสามสามหกมาเลยครับมีกี่ใบ
ใบเดียวมีไหม
สามสามหกมีใบเดียว
มีสามสามหกนะ
สามสามเก้าด้วยก็ได้นะครับ
สามสามเก้ามีจ้ะ
สามสามเก้าสามสามหก
เก้าเก้าสามได้ไหมด้วยไหม
เก้าเก้าสามได้ด้วย
ค่ะ
ดึงมา
แล้วตัวเก้าอย่างตัว หยิบแบบนี้ได้ไหม
โอ้ตองเก้าไม่เอาครับ
เก้าไม่เอาใช่ไหมคะ
ตองเก้าไม่เอาครับ
เอาเก้าสามอย่างเดียวใช่ไหมคะ
เก้าเก้าเก้าสามเอาเก้าเก้าสาม
สามสามเก้าเก้าเก้าสาม
เก้าสามเก้าเก้าสามเก้าอ่าเผื่อมันกลับ
หกสามเก้าล่ะ
เอาครับหกสามเก้าหกเก้าสามเอาเอามาหมด วนๆอย่างเนี้ยพอก่อนครับพอก่อน
สามเก้าด้วยไหมคะ
ไม่เอาครับไม่เอาครับพอก่อนครับพี่เผื่อแผงอื่นบ้าง ได้ คุณแม่หยิบให้เลยเนี่ยสองใบเนี่ยหยิบมาให้ใบหนึ่ง
แม่จะเอาเลขอะไรให้ลูกอ่ะ
คุณแม่ก็ทำเหมือนกันนะ
คนหล่อๆต้อง นั่นนั่นนั่นคนหล่อๆต้องเหมา
ฮะ เอางี้ถ้างวดถ้ารางวัลที่หนึ่งที่เนี่ยเกิดขึ้นที่เนี่ยเดี๋ยวงวดหน้ามาเหมาทุกแผงเลย
เหมาทุกแผงอ้าวเลขนี้ให้
ครับ
นะดอมดอม เนี่ย
ครับ อะไรนะแม่พูดว่าอะไรนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวหูหูไม่ดีแม่แบบว่าติดตามตลอดเนี่ยโดมหลังคาเนี่ยที่สร้างมานี่ ฮะ
เอาเลยลูก
แม่ติดตามใครเอาดีๆอ่ะเนี่ยเดี๋ยวรอซื้อแล้วเนี่ย แม่ติดตามใครเอาดีๆ
แม่ชอบใคร
ไม่ใช่ ชอบใครชอบใคร ฮะ ใครแม่ชอบใคร ชอบคนเนี้ยหล่อๆเนี่ย
เออ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
เออชื่อโดมมาชื่อโดมมาถามได้
ชื่ออะไร
เอางี้ของแม่ เดี๋ยวซื้อของแม่สองชุดเลยแม่ได้จำชื่อผมได้ ผมอะชื่อตั้มนะแม่นะจำได้ยัง
ได้แล้ว
ชื่อว่า
ตั้ม ตั้มเดอะสตาร์
จริงๆแม่รู้จัก
แม่เอาแค่ตั้มให้ได้ก่อน The Star อย่าเพิ่งไปจำ เป็นไงทุกคนวันนี้พามาทำบุญกันซึ่งผมบอกว่าตัวผมเองอะ รู้สึกดีมากนะรู้สึกมีความสุขมากเพราะว่าอย่างที่บอกสถานการณ์ช่วงนี้ผมว่าหลายๆคนเป็นเครียดกับ สิ่งแวดล้อมเครียดกับโรคภัยไข้เจ็บเครียดกับเศรษฐกิจต่างๆเพราะฉะนั้นคนเราก็ต้องหาที่พึ่งทางใจผมว่าวัดเป็นทางออกที่ดีวัดเป็นที่ที่หนึ่งที่เรามาแล้วเรารู้สึกเกิดความสุขได้ง่ายๆและมันสบายใจด้วยอย่างวันนี้ที่เราเห็นผมได้ความรู้เรื่องท้าวเวสสุวรรณเลยนะครับว่า ความเป็นมาเป็นยังไงแล้ว ท่านเนี่ย ช่วยเรื่องอะไรบ้าง และเราก็ควรจะมีวิธีการกราบไหว้ยังไง คือได้ตรงนั้น แล้วก็ได้เจอกับพ่อค้าแม่ขายที่เขาสนุกเขาน่ารัก พ่อค้าแม่ขายหลักๆที่เราไปเจอเลยเนี่ยลอตเตอรี่ล้วนๆ อันนี้หลักๆเลย แต่ทุกคนน่ารักรวมถึงขอบคุณพี่เอ็มด้วยครับ พี่เอ็มก็คอยดูแลแล้วก็น่ารักให้ให้ของมาให้อะไรมากราบไหว้ดีมากๆนะ ใครถ้าเกิดว่า วันหยุดหรืออยากรู้สึกว่าเออ อยากหาความสบายใจ อยากมากราบไหว้สักการะ อยากมาไหว้พระเข้าวัด ผมว่า วัดบางชันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ ที่คุณมาแล้วคุณจะได้ครบเลย แล้วผมบอกเลยว่าการที่มาขอพร พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะ ครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินการงาน เรื่อง เขาเรียกอะไรอะปกป้องเรื่องสิ่งไม่ดีที่เข้ามาในชีวิตให้ออกไปจากชีวิตเรา อันเนี้ยคือครอบคลุมมากๆ แล้วก็มาไหว้พระในโบสถ์ใหญ่เท่านี้เองสบายใจเขาก็มีถวายสังฆทานมีทุกอย่างที่วัดจะมีแล้วก็มีเพิ่มเติมมีอาหารการกินมันกลายเป็น เรารู้สึกไม่ได้เบื่อเหมือนแต่ก่อนตอนสมัยเราเด็กๆที่เราไปวัดแล้วเราก็แบบเบื่อตามพ่อตามแม่ไปแต่อันนี้มันมีหลากหลายอะไรให้เราได้สนุกได้ทำกันฉะนั้นแล้ววันนี้ ผมรู้สึก happy มาก แล้วก็เชื่อว่าทุกคนคงจะ happy กับสิ่งที่ทุกคนก็มีผลพลอยได้ไปด้วยเนาะเราก็ไม่ได้ปิดเราไม่ได้กันอะไรอะนึกออกป่ะเราก็ให้ทุกคนก็เห็นเห็นกันอยู่ไม่พูดเดี๋ยวเคลื่อน ดูเอา คนจะเรียกผมว่าเสี่ยตั้ม หรือกลับมาเรียกเชียตั้มเหมือนเดิม <laughs> ลองดูเยอะนะ
พี่เรียกเรียกอย่างหลัง
ฮะ อ่าอ่าอ่าถ้าผมถูกสิบสองล้านขึ้นมาคุณทำไง
ของไง
ฮะ
ขอ จะยากอะไรล่ะ
อุ้ย พี่
ตั้มเราสนิทกันนะเราพี่น้องนี่เป็นญาติเลย
โอ้โหญาติ
แต่ถ้าแต่ถ้าไม่ถูกตั้มใครอ่ะ
อ่าลืม
หน้าครบปะ
ลืมนะเฮ้ยของคุณก็เยอะนี่
เยอะ แต่ไม่เท่านี้หรอกตั้ม
อ่ะคุณดูดิทุกคนอ่ะ แต่ว่าที่เนี่ยเขาไม่เน้นขายเป็นแบบ สามสิบล้านหกสิบล้านเนาะเขาจะเน้นแล้วเขาขายถูกเฮ้ยข้อดีที่นี่ทุกคนเอามารวมชุดแบบนี้เห็นปะ เลขเดียวกันเห็นปะนี่รวมชุดเลขเดียวกันเห็นปะเขาขายสองร้อยนะบางที่ขายสองร้อยยี่สิบ
มันคนละเดือนไงตั้ม
เดือนเดียวกันแต่ของปีที่แล้ว เอออันนี้ขายถูกด้วย happy happy ที่นี่ happy วันนี้ผม happy มากแล้วผมก็อยากให้ทุกคนมีความสุขและ happy เหมือนผมในวันหยุดในวันที่อยากจะมาไหว้พระมาที่นี่ได้เลยนะครับวัดบางชันเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตรงท้าวเวสสุวรรณที่เขาบอกว่ายิ่งดึกก็คนยิ่งเยอะนะ วันนี้ผมไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมเจอกับผมอีกทีก็คือวันที่สิบหกเลยเพราะผมจะนอนหลับยาวไปเลย แล้วก็รอวันนั้นเลยแล้วตื่นมาก็รวยเลย